นี่นะครับ วันนี้จะมากลับไข่ไก่นะครับ ไข่ไก่อยู่ข้างในนะครับ เราจะเอามือล้วงเข้าไปกลับ เปิดเลยก็ได้ครับ เปิดแง้มๆไว้ ประมาณนี้นะครับ ดูสายเซ็นเซอร์ด้วยนะครับว่ามันลงไหม โอเคลง ติดไว้เหมือนเดิม จบ กลับไข่ทุกวันนะครับ สายเซ็นเซอร์ลง โอเค ต่ำเกินไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับ สายเซ็นเซอร์ เช็คดูก่อน ไม่น่าจะต่ำน่าจะพอดีนะครับเพราะว่าความร้อนพอดี เอามือล้วงเข้าไป